สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการลงเล่น หอคอยนะครับหอคอยซึ่งเล่นแค่ดาบ Extra เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมเคลียร์ไปแล้วนะครับสำหรับ50ชั้นซึ่ง ใครที่อยากดูไอ้50ชั้นเนี่ยก็ไปดูในไกด์ได้นะครับมีแปะ ไว้ใน playlist อยู่นะครับไปกดตรงแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับจะมีอยู่เพราะว่า หอคอย50ชั้นเนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทุกชั้นมันจะใช้เหมือนเดิมแต่มันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อชั้น Extra นะครับซึ่ง Extra เนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆเดือนนะครับเดือนหนึ่งหอคอยมาครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเปลี่ยนทุกๆเดือนเนาะก็สำหรับในเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมนะครับเราก็จะมาลงให้ดูว่า Extra ของเดือนนี้มัน ใช้ตัวอะไรนะครับดาดมันเป็นยังไงดาดมันเป็นยังไงนะครับโอเคมา สำหรับ Extra ชั้นที่1นะครับเขาบอกว่า ความเสียหายจากตัวละครสีฟ้าเพิ่มขึ้น2เท่านะครับสังกัดอลันคา3ได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น3เท่าแล้วก็เอสปาดา จะทำความเสียหายได้แค่1/5เท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าใช้เอสปาดานะครับเอาความเร็วอลันคา โอ้โห สังหารมนุษย์ด้วยเหรอ <laughs> ผมจะมีไหมเนี่ย เรียบร้อยไม่มีนะครับเอาเป็น <laughs> งานงอกเลย ถ้าเกิดความเร็วเฉยๆแล้ววะ โอ้โบนัสไม่ได้เลยนะ ได้แค่2เท่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ <laughs> คนดูคิดแล้วว่าทำไมคุณไม่เตรียมตัวมาก่อนนะครับผมไม่ค่อยเตรียมตัวนะผมสดแบบนี้เลยนะครับ จัดสดจัดของสดนะครับเราจะได้สถานการณ์ที่ เพิ่งคิดได้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูอะไรเลย เป็นสถานการณ์สดๆ เมื่อกี้ถูกแล้ว ผมจะเอาเป็นแบบ ลิงก์เป็นของ PVP แล้วกันนะครับเอาเป็นลดความเสียหายเพราะว่าซึกิชิมะเนี่ย เขาได้เรื่องของ ดูดเลือดด้วยนะครับ จากสถานะ เรียกว่าอะไรอะสถานะ ลูกกินนะครับลูกกิน ไป ลองดูนะครับอันนี้เล่นกันแบบสดๆมั่วๆซั่วๆเลยนะครับไม่ได้ดูไกด์อะไรมาเลยนะครับ เจอแจ็คกี้นะครับ โอเคผ่านแล้ว อุ๊ย slow ด้วยเหรอ โอเคใส่ลิงก์ถึกมานะครับ easy เลย ใส่ลิงก์ถึกนะทุกคนอย่าไปใส่ลิงก์ตีแรงเฉยๆนะครับแนะนำให้ใส่ลิงก์ถึก สึกิชิมะผมมีแค่2คัมภีร์นะครับมีแค่2คัมภีร์เท่านั้น ดูดเลือดด้วยเห็นไหมอีฝ่ายติดลูกกิน เราก็ได้ดูดเลือดทำไมเจ้ายูกิโอะไม่ปล่อยไม้ตายใส่เราเราก็ไม่รู้นะ <laughs> หรือเป็นเพราะว่าตัวเขาฮิวหรืออะไรสักอย่างเขาเลยปล่อยไม้ตายไม่ได้มั้ง ตีไป เห็นปะเพิ่มเลือดสู้นะครับ ปุ๊บใช้ถ้าไม่ตายเราก็เพิ่มเลือดด้วย เนี่ย เรียบร้อยนะครับ easy ใช้สึกิชิมะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมี ใครที่ได้เปิดตู้เคมปาจิไปเนี่ย เคมปาจิท้ายปีนะครับเคมปาจิดาบคู่ผมว่าน่าจะได้เหมือนกันสำหรับสึกิชิมะแต่ตัวผมเองไม่ได้นะ <laughs> ไอตู้ท้ายปีที่ผมเปิดไปอะสึกิชิมะไม่ออกนะครับออกยากมาก แต่คนอื่นอาจจะมีออกนะครับ แนะนำสึกิชิมะนะครับผมมีแค่คัมภีร์ ATK กับคัมภีร์ เลือดนะครับ STA นะครับ ผมมีแค่2คัมภีร์เนาะก็ ลองดูกันนะครับลองดูกัน แนะนำเอาเป็นลิงก์ลดความเสียหายนะครับใครที่ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ก็เอาของเป็นผสมเลือดไปด้วยก็ได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีสึกิชิมะผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ คือเจ้านี่จะได้โบนัสเยอะหน่อยก็คือลิลิเน็ตนะครับลิลิเน็ต โอ้ยกดผิด นี่ ลิลิเน็ตนะครับ ตัวนี้ อย่าไปใช้พวกเอสปาด้านะตีไม่เข้านะครับใช้ลิลิเน็ตตัวนี้ แนะนำอัพคัมภีร์ ATK หน่อยนะครับแล้วก็ไปจัดคล้ายๆซึกิชิมะเลยนะครับใส่ของบวก ATK แล้วก็ลิงก์เอาเป็นถึก หรือผสมระหว่างตีกับถึกไปนะครับแนะนำ2ตัวละครคือซึกิชิมะกับลิลิเน็ตสลับชั้น Extra ที่1นะครับ ไป Extra ที่2บ้างนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกของโรงงานเข้านะครับต้องขออภัยนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ ต่างสถานที่นะครับอาจจะมีเสียงวึ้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 งเข้าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเข้าหรือเปล่านะครับ มาต่อไปชั้นที่2ชั้นที่2นะครับ Extra ที่2เขาบอกว่าการโจมตีสีแดงหรือก็คือการโจมตีระยะประชิดเนี่ยไร้ผลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวละครโจมตีระยะประชิดไปยกเว้นคุณมี ability ที่ไม่สนใจในการเรื่องของการบล็อกการโจมตีสีแดงหรือการโจมตีสีน้ำเงินนะครับ ความเสียหายของตัวละครสีม่วงแรงขึ้น2เท่านะครับความเสียหายของตัวละครสังกัดยมทูตก็แรงขึ้นอีก2เท่านะครับยมทูตสีม่วงสังหาร อารันคานะครับก็แน่นอนเอามาขายโยรุจิแหละ โยรุจิตัวใหม่นะครับแต่ผมไม่มีผมก็จะใช้เป็นเจ้า ชูเฮนะครับชูเฮโจมตีสีแดงก็จริงแต่ชูเฮมี ability ไม่สนใจ barrier นะครับไม่สนใจการบล็อกการโจมตีสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นชูเฮก็ตีเข้าเหมือนเดิม เดี๋ยวมันต้องมีชั้นที่ต้องใช้ซุยฟงแน่นอน <laughs> แต่ผมไม่มีเดี๋ยวเราก็จะแถๆเอาตัวละครอื่นๆมาแถกันนะครับ เดี๋ยวขอใส่ลิงก์ก่อน นั่นนะโอ เราไม่ต้องใส่ตายเกิดนะครับสำหรับชูเฮเพราะว่าชูเฮเนี่ย ในเวอร์ชันนี้เนี่ยถ้าไม่ตายเขาทำให้ฝ่ายติดอ่อนแรงเราไม่ตายอยู่แล้ว ป่ะ
見せてみろ。
โห monster ถึงนะ
しょうがない。
ผมนึกว่าทีเดียวจะหายหมด ถึงกว่าที่คิดนะครับ เห็นปะเนี่ยมีโอกาสการบล็อกถ้าโจมตีสีแดงไร้ผล 100% นะครับก็คือพวกกติกาที่มันบอกว่าการโจมตีสีแดงไร้ผลก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ประมาณนี้
しょうがない。
ปึ๊บโอเค
しょうがない。
โอเค ก็ easy นะครับมีชูเฮก็ easy เหมือนเดิมนะครับชูเฮผมคัมภีร์ SP บวก10นะครับแล้วก็ น้ำหอมอย่างละ10
不死の工場。
ดูบังไคหน่อย
捧げるぞ。俺の血と命をな。
เสียงเขาเท่อยู่นะ เรียบร้อยนะครับบังไคเขาแรงมากนะครับถ้าไม่ตายของเขาเนี่ยมันลดเกาะอีกฝ่ายด้วยนะครับแล้วอีกฝ่ายติดอ่อนแรงด้วย ก็
弱いってことだ。
เหมือนโดนลดเกาะหลายหลายรอบเลยนะครับโดนลดเกาะหลายขั้นเลยเพราะว่าอ่อนแรงเนี่ยก็ทำให้เราโดนตีแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีลดเกาะอีกสำหรับทำให้ตายเขาเจ๋งเลย มาต่อไปชั้น Extra ที่3เขาบอกว่าเฉพาะอารันคาเท่านั้นนะครับเราเล่นได้แค่อารันคาเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นตัวละครสีเขียวจะแรงขึ้น2เท่าแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารถึง8เท่านะครับก็ ฮาริเบลแหละฮาริเบลสังหารอารันคานะครับ ไม่ดิ เขามีให้เลือก3ตัว นะครับสตาร์คฮาริเบลแล้วก็เนลเลียนนะครับผมแนะนำ เป็นเดี๋ยวก่อนอันนี้ผมดูเนลเลียนเฉยๆเนลเลียนก็ได้นะครับผมแนะนำ2ตัวนะครับเนลเลียนกับฮาริเบล แต่ฮาริเบลน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าอะไรนี่คือผมเดิมๆเลยนะไม่ได้มีคัมภีร์ไม่ได้มีน้ำหอมอะไรเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ เอ้ย ถูกละมันชื่อฮาริเบล เมื่อกี้นึกว่าดับจำสลับ ผมมีถ้วยชาอะเปล่า อ๋อมีก็เยี่ยม ถ้าเกิดอย่างง่ายหน่อยก็ใส่คัมภีร์ให้ฮาริเบลนะครับ จริงๆควรใส่นะผมว่าตัวเขาก็ดีเหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้ใส่เลย <laughs> คนดูบอกอะไรคือควรใส่แต่ตัวเองไม่ใส่วะ มันจะใส่อยู่เหมือนกันนะครับอนาคตน่าจะได้ใส่เอาไปตี guild hard นะครับสำหรับฮาริเบลตัวนี้เพราะว่าที่ผมบอกว่าเอามาแนะนำสู้ชั้นเนี่ยเพราะว่ามันเจอบอส3ตัวละครฮาริเบลตัวนี้นะครับเขาสามารถสู้กับบอสได้ดีเพราะว่า skill 2ของเธอเนี่ย จะเนี่ยผมใส่นี่ไปเดี๋ยว เหลือนี้แทนนี่แหละ เพราะว่า skill 2ของเธอเนี่ยจะได้ buff นะครับได้ buff แล้วก็ได้โล่ด้วยมันเอาไว้สู้กับบอสได้ง่ายนะครับ สตาร์กก็ได้นะสตาร์กตัวนั้นแต่ว่ามัน จะลำบากเวลาเจอไม้ตายสวนนะครับ แฮร์รี่เบลมันไม่ต้องกลัวเรื่องไม้ตายสวนเพราะว่าเขาได้โล่นะครับเนี่ย มันได้ buff นี่ไม่มีน้ำหอมเลยนะไม่มีน้ำหอมไม่มีคัมภีร์ เนี่ยเวลาอีกฝ่ายปล่อยไม้ตาย เราก็ buff เอ้ยเราก็ dash พูดผิดไม่ใช่ buff <laughs> เห็นไหม เรากันได้ถึง3 combo ด้วยกัน3ฮิตด้วยกันเพราะฉะนั้นคุณแทบ ไม่ต้องกลัวเลย เนี่ยพอหมดเราก็ buff ใหม่เห็นไหมว่าง่ายมาก แต่เนลเลียนตัวนั้นน่ะอาจจะต้องรับตีนหน่อยนะครับเนลเลียนที่ถือดาบไอ้ล่างตีธรรมดาพอเขาตีระยะประชิด ก็ต้องใส่ลิงก์ถึกให้เขาแหละนะครับถ้าเกิดจะเล่นเนลเลียนตัวนั้นเนาะ แนะนำแฮร์รี่เบลตัวนี้ง่ายสุด 1/5 ก็ได้นะครับเพราะว่าเห็นไหมว่าผมไม่ได้มีคัมภีร์ไม่ได้มี น้ำหอม ก็ easy easy แบบนี้เลย มา ปุ๊บ มาดูถ้าไม่ต่างกัน
逃げられると
ออกแบบเท่มากฮาริเบลร่างนี้
ディエンテス・デ・ティブロン。
แล้วเราก็แดนให้ดีเห็นไหมจะเข้าแค่1-2เท่านั้น เรียบร้อยนะครับ easy
これで静寂が戻る。
แนะนำนะแนะนำ3ตัว แต่ที่แนะนำสุดๆเลยนะครับเบอร์1เลยที่ผมแนะนำ สุดเลยคือแฮร์รี่เบลที่ผมใช้อยู่นะครับสำหรับชั้น Extra ที่3ลองลงมาเนลเลียนนะครับถ้าเกิดไม่มี2ตัวสตาร์ค นะครับแต่สตาร์คเนี่ย จะอันตรายในเรื่องของเจอทำให้ตายสวนเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยหรือคุณอาจจะต้องใส่ลิงก์ตายเกิดถึง3อันที่เป็นอิจิโกะ นะครับ เพราะฉะนั้น แฮร์รี่เบลน่าจะง่ายสุดนะครับลองลงมาคือเนลเลียนคุณต้องมีคัมภีร์ ATK หน่อยเพื่อการเล่นแบบง่ายแล้วก็ลิงก์ถึก นะครับ โอเคต่อไป Extra ที่4 Extra ที่4เขาบอกว่าเฉพาะหัวหน้าหน่วยเท่านั้นด้วยนะ <laughs> ให้ใช้แค่หัวหน้าหน่วยนะครับโอ้โหรู้สึกว่าจะ โอ้โห มันด่าซุยฟงนี่หว่าสีแดงแล้วก็สังหาร อ๋อมีเคียวราคุอยู่โอเค โอเคผมยังใช้เคียวราคุได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันผู้สังหาร8เท่าอ่ะถ้าเกิดเราไม่มีสังหาร8เท่าเราจะไหวไหมเนี่ยอย่างน้อยผมมีเคียวราคุนะครับใช้เคียวราคุแทน เดี๋ยวเราจะเล่นกัน2รอบนะครับผมใช้เคียวราคุไปผ่านก่อนแล้วก็อีกรอบหนึ่ง ลองหาตัวละครที่มันใช้ทดแทนดู เพราะดูจากทรงน่าจะเอาเรื่องอยู่ ขอเป็นเพิ่มแบบพวกความแรงๆหน่อย ผมไม่มีเรื่องน้ำหอมนะครับผมไม่มีเรื่องน้ำหอมก็จะ ใส่เป็น พวกเกินใหม่ที่ไม่ใช่สีตรงปกนะครับ ก็จะแบบเน้นแรงๆไปเลยแล้วกัน เรามีคูลดาวน์สัก14อันหนึ่งแล้วกันไป ลองดูนะครับเคียวราคุตัวนี้เฝ้าคลังมานาน มันมีหอคอยบนหนึ่งที่ใช้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้หอคอยนั้นละ อุ๊ยแป๊บนึง อะไรช็อตวะ โอเค มาใหม่ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไรช็อตนะครับ ตกใจไปหน่อย โอเคเคียวราคุก็ผ่านได้แหละ นะครับ เพราะว่าตรงเงื่อนไขนะครับ ไอ้นี้ผมไม่มีในเรื่องของน้ำหอมหรือว่าคัมภีร์เลยนะไม่ได้อัพให้เขาเลย ท่าเดินของเขา <laughs> พร้อมฟันตลอดเวลา โอเคเจอบอสนะครับ ดอนคันออนจิแล้วก็พิกาโลนะครับ มา เฮ้ยผมไม่ได้ใส่ตายเกิดใช่ไหมวะ งานงอกแล้วผมลืม เวรกรรมผมลืมใส่ตายเกิดมาหนึ่ง รอ skill โหลดเต็มก่อนแล้วก็ทำให้ตาย
あれも嘘かい？そうかい。残念だよ。
เพราะว่าอีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์เนี่ยจะกด skill ใส่เราไม่ได้เราก็รีบรัว skill ไปโอเค ต้องทิ้งเลือดไว้ดีๆนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดพลาดเขาปล่อยไม้ตายมาเราตายเลย
何よりだね。
ลืมใส่ตายเกิดด้วย โอเคสำหรับคนมีเคียวราคุใช้เคียวราคุนะครับแต่ใครมีซุยฟงให้ใช้ซุยฟงใหม่น่าจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบ ไม่ได้โบนัสสังหารเดียว อุลาระผมไม่ติดหัวหน้าหน่วยนี่หว่า มันดูยากอะทุกคน <laughs> ไม่ตรงสีแล้วกันเอาเป็นสังหารไร้สังกัด อ่ะ ปู จะมีกันไหมตู้เพิ่งมานะครับเผื่อคนมี มาดูกันว่าปลูยามาโตะเกนริวไซจะผ่านได้หรือเปล่า ผมมีเรื่องของน้ำหอม เลเวล10แล้วก็คัมภีร์ นะครับคัมภีร์ SP Max 1เลเวลนะเอ้ย10เลเวลนะครับอันหนึ่ง หรือว่านี้ดี อันนี้แหละ แล้วก็ต้องใส่ตายเกิดนะครับเพราะว่าเฮียแกเขาไม่กันตาย มาเดี๋ยวมาดูกัน ไอ้นี้แถมให้ โอเค ง่ายโอเคแล้วคู่เมื่อกี้ <laughs> เพราะว่าผมมีของนะครับ โอเคนะครับยามาโตะเกนริวไซอีกตัวหนึ่ง แนะนำ คือไม่ต้องไปโฟกัสสีก็ได้เอาแค่ ชนะเผ่าให้ได้โบนัสตรงนี้มา สังหาร8เท่าอ่ะนะครับผู้สังหารก็ เนี่ยพวกนี้จัดมาเลย มาเราไปชั้นสุดท้ายกัน สำหรับชั้นสุดท้ายเขาบอกว่าความเสียหายของตัวละครสีส้ม เพิ่มขึ้น2เท่านะครับแล้วก็ความเสียเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร3เท่า ความเสียหายของสกัดมนุษย์เพิ่มขึ้น2เท่านะครับก็โอ้โห มนุษย์สังหารอรันคาสีส้ม แชท ใช้แชทไปนะครับแชทผมนี่ 4/5 ด้วยนะ ผมไม่มีเรื่องน้ำหอมนะครับไม่มีเรื่องน้ำหอมไม่มีเรื่องคัมภีร์ ปุ๊บ อะไรอ่ะ ไม่มีของด้วยสิ <laughs> ต้องใส่เป็ดนะครับไม่มีของนะครับ ผมแนะนำเนาะลิงก์ใส่เป็น เฮ้ยโอ้กดผิด ใส่เป็นไตเกิด3อันนะครับผมจะใส่เป็นอิจิโกะ3อันเลยนะครับเพราะว่าแชทไม่กันเรื่องตายเกิด อ่ะ เรียบร้อยได้ทุกโบนัสป่ะกระทืบเขานะครับ
常に全力だ。
มาเจอช้างนะครับต่อยช้างไปดิ นี่ โหกิ้งหลบ ทำไมพี่ไม่ทำให้เขาบิงวะ มันตีลังกาแล้วตลกตลกยังไงไม่รู้ เฮ้ยเป็นไงหลบได้ด้วยนะครับ พลิ้วพลิ้ว นี่อบาคัตอบาคัต เก่งมาแล้วก็อบาคัตนะครับเสยคางไปที เจอปูนะครับเมื่อกี้ช้างคราวนี้เป็นปู <laughs> รวมสรรพสัตว์นะครับ เอาพี่หมัดเบี้ยวหมัดเบี้ยว เอ้ยหลบไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยนะเอามาฮัดไปทีนึง เจอบอสนะครับนี่เราเอาลิงก์ตายเกิดมาไม่ได้ใช้เลยนะครับต่อไปเจออะไรวิหกเจอนกนะครับครบเลยสรรพสัตว์ อาบิลามะอาบิลามะนะครับ ทำให้ตาย
俺がアブエロに教わったのは、守るための力の使い方。ラ・ムエルテ。
นี่ต่อยไปทีนึง อ้าวหลบไม่ทัน เรียบร้อยนะครับ easy โคตร easy เลยใช้แชทนะครับชั้นนี้ คำตอบคือแชทนะครับ ก็ ง่ายดีนะครับสำหรับชั้น 5 ใครที่ไม่มีแชท ให้เอาสีส้มสังหารอารันคามาแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ไม่ต้องมนุษย์ อุลาละ easy นะครับอุลาละยังไม่ได้เล่นผมก็รู้เลยว่า easy นะครับเพราะว่าเน้นแรง นะครับ ใช้อุลาละได้นะครับ และตัวอื่น เจ้านี่ไม่มั่นใจอ่ะไอ้เจ้าเนี่ยนะครับคานอนจิผมไม่มั่นใจ ลองดูนี่แล้วกันนะครับสำหรับ แคนดิชนะครับ รู้สึกผมจะมีนะกางเขนส้ม มี3อันด้วยสิ ผมจะ ปัญหาคือมันต้องใส่ตายเกิด ถ้าเกิดเราอยากได้โบนัสนะเราต้องใส่ตายเกิด ผมลองแบบ hardcore นะ ไปโชว์หลบในนั้นแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะหลบได้หรือเปล่านะ มาลองดู เรื่องความแรงอะแรงอยู่นะครับ โอเคหลบได้นะครับไม้ตายเจ้าไอ้ดิเก้นี้หลบง่ายนะครับ โอเค ใช้แคนดิสได้นะครับแคนดิสเนี่ยผมมีแค่คัมภีร์ SP อันเดียว ต่อไปเจอฟินดรอ ถ้าเราไม่มั่นใจก็ปล่อยไม้ตายไปเลยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายจะใกล้ถึงหลอดที่ใช้ทำให้ตายส่วนแล้วนะ เนี่ยแล้วก็ปล่อยทำให้ตายไป ปรับติดช็อตแล้วเราก็สาดไป โอเคแล้วเราก็มีตายเกิดอีกอันนึงเหลือเนาะอีกอันนึงเหลือเนี่ยยังไงเราก็ชนะเจ้าอาบิรามะอยู่แล้วนะครับ เล่นไปเลยแล้วกันไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้ว อ่ะ ชิบหายโอ้โหยังหลบได้ คือเมื่อกี้เนี่ยผมจะรอสวน skill แต่มัน มาช้าเกินนะครับแล้วอาบิรามะมันตีไกลลืมไปประมาทไปเมื่อกี้ โอเค เกือบไป <laughs> แคนดิสผ่านได้เหมือนกันนะครับแคนดิสผ่านได้อุลาฮาระง่ายกว่านะครับถ้าเกิดคุณมีอุลาฮาระนะ เนี่ยอุลาฮาระสีส้มตัวนี้ อัดคัมภีร์ ATK ไปนะครับแล้วคุณก็ใช้ท่า2เนี่ยที่เป็นโล่เนี่ย ในการกันโดนท่าไม่ตายนะครับอีกฝ่ายใช้ท่าไม่ตายมาก็แดดหลบมันจะเข้าบาเรียนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ไม่มี อ๋อไม่มีนี่หว่าภารกิจมันได้ไปแล้ว ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ หอคอยภูเขาน้ำแข็งแห่งการฝึกปรือนะครับ ในชั้นพิเศษเอ็กต้านะครับ 1-5 นะครับสำหรับเดือนมีนาคมเนาะ โอเคไว้เจอกันใหม่สำหรับหอคอยชั้นพิเศษในเดือนหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ เดือนนี้คงไม่มี stream ในเรื่องของหอคอยนะครับถ้าเกิด stream เราก็จะเป็น stream ในเรื่องของการเล่นอย่างอื่นนะครับเพราะว่าหอคอยเนี่ย ผมมาลงเองแล้วนะครับไม่ได้ stream ละนะครับ ค่อยไป stream แบบเล่นคุยกันเฉยๆปกตินะครับเดือนที่แล้วก็ไม่ได้ stream เลยนะครับเกิดจากความขี้เกียจล้วนๆ <laughs> พอดีหยุดยาวแล้วมันติดซีรีส์ติดหนังอะไรพวกนี้เยอะนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ